คุณผู้ชมคะความสูญเสียที่เกิดขึ้นกับทางด้านของสำนักงานตำรวจแห่งชาติก่อนหน้านี้ก็เพิ่งจะเกิดเหตุไปแล้วล่าสุดเอาอีกแล้วเป็นเครื่องบินขออภัยเฮลิคอปเตอร์เบล212ค่ะอยู่ระหว่างการเดินทางต้นทางเนี่ยมาจากค่ายที่ชุมพรและปลายทางจะไปที่จังหวัดเพชรบุรีทราบและทำให้เราสูญเสียนายตำรวจน้ำดีไป3ท่าน2ท่านเนี่ยเป็นนักบินอีก1ท่านเห็นบอกเป็นช่างนะคะวันนี้ได้ภาพหลักฐานเพิ่มเติมอันนี้คือคลิปช่วงที่เกิดเหตุการณ์แล้ววันนี้น้องนิวยอร์กณัฐพลเนี่ยกลับไปที่จุดเกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งเห็นบอกว่ามีการพยายามที่จะกู้ซากของเฮลิคอปเตอร์ลำดังกล่าวเจ้าหน้าที่เอารถเครนมาค่ะพร้อมกับพิสูจน์หลักฐาน แล้วก็เก็บหลักฐานเคลื่อนย้ายไปและนี่คือวินาทีที่เฮลิคอปเตอร์ระเบิดซึ่งชาวบ้านบอกว่าได้ยินเสียงเหมือนกับเป็นเสียงระเบิดแล้วเฮลิคอปเตอร์ก็บินต่ำลงเรื่อยๆ นี่ค่ะแล้วก็วิ่งออกไปดูแล้วก็เลย
นี่ เพราะเขาบอกว่าน่าจะระเบิดกลางอากาศก่อนแล้วก็เครื่องบินก็หม่งโลกออกมาปฏิบัติการวันนี้ครับคุณผู้ชมเปิดภาพขึ้นมาเต็มๆหน่อยวันนี้เห็นบอกว่าทางด้านของเจ้าหน้าที่นะฮะลงพื้นที่ไปที่ตำบลอ่าวน้อยที่อำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ใช้ตั้งแต่เวลา
ใช่
11 โมงเจ้าหน้าที่กองทัพบกกองบินตำรวจร่วมกันมาแล้วก็บอกว่าใช้เครนยกเฮลิคอปเตอร์ขึ้นมาชิ้นส่วนต่างๆเพื่อที่ต้องเอาเข้าไปตรวจสอบว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นมันขัดข้องจากเครื่องยนต์ในส่วนไหน
เหลือแบบเป็นแบบ
ปีตาซากอะ
กระเด็นออกมาหมดเลยเขาบอกว่าใบพัดกระเด็น50 เมตรปักลงตรงนี้ค่ะกลางสวนสับปะรดและอะไรรู้ไหมฝังลงไปในดินอีก10 เมตร
โอ้โห
ความแรงของแบบแรงระเบิดอะค่ะต้องใช้อุปกรณ์ตัดถ่างใช้เครนดึงขึ้นมาครึ่งชั่วโมงถึงจะเอาใบพัดนี้ออกมาได้เดี๋ยวจะเอาไปที่กองบินตำรวจนะคะเลียบทางด่วนตรงนี้แหละเพื่อจะหาสาเหตุของอุบัติเหตุในครั้งนี้คุณผู้ชมคะวันนี้เจอกับชาวบ้านอีกท่านหนึ่งคุณสราวุธเขาเห็นเหตุการณ์เพราะว่ายืนอยู่นอกชานชาวบ้านที่อยู่ในร้านชำตามกล้องวงจรปิดเมื่อกี้ได้ยินแต่เสียงแต่คุณสราวุธบอกผมเงยหน้าขึ้นไปดูคือพอได้ยินเสียงระเบิดปุ๊บก็เงยหน้าขึ้นไปเห็นส่วนหางนะคะกระเด็นหลุดออกมาก่อนแล้วตอนนั้นพอหางหลุดเครื่องเสียการทรงตัวละ
ครับ
จังหวะนั้นคืออะไรรู้ไหมคะหางหลุดปุ๊บไฟลุกท่วมเลยแล้วเหมือนนักบินพยายามบังคับเครื่องตรงกับที่ชาวบ้านคนเมื่อวานนี้เล่าให้ฟังบอกตอนแรกจะตกลงหลังคาบ้านคนละแต่เหมือนนักบินพยายามบังคับเครื่องให้เชิดขึ้นอีกรอบนึงเพื่อให้ไปตกกลางสวน
เราได้ยินเสียงครั้งแรกก็คือมันระเบิดตรงกลางอากาศนะก็ได้ยินเสียงครั้งหนึ่งเราก็ไม่ได้เอะใจอะไรก็เดินออกมาดู พอออกมาดู ทีที่สองที่ดังมันตกลงมาแล้วเราก็เห็นไฟ ขึ้นฝันเต็มเลย เห็นพ่อผมที่เขาเห็นนะเขาว่าหางมันหลุดก่อน
หางหลุดออกมาแล้วไฟลุกท่วมแบบนี้เลยค่ะสิ่งที่เกิดขึ้นคุณผู้ชมคะวันนี้มีคนบอกว่าทำไมมันถึงเกิดความสูญเสียซ้ำแล้วซ้ำอีกปีนี้2รอบแล้วนะ
ครับ
แล้วก็ครั้งนี้ทำให้ทางด้านของพันตำรวจตรีประเทืองชูเลิศร้อยตำรวจเอกทรงพลบุญชัยร้อยตำรวจโทธินกฤษสุวรรณน้อย ต้องสูญเสียทั้ง3ท่านบรรยากาศที่โรงพยาบาลหัวหินครอบครัวเดินทางมาแล้วแต่ละท่านเรื่องราวชีวิตของเขาอะค่ะสตอรี่ชีวิตอะคือมันยิ่งทำให้การสูญเสียครั้งนี้ มันสะเทือนใจคุณผู้ชมอย่างพันตำรวจตรีประเทืองเพิ่งแต่งงานนะคะ
เพิ่งแต่งงานไปเองฮะคุณผู้ชมเห็นมีการบอกวันนี้บรรยากาศผมเอาแบบนี้ก่อนก็แล้วกันเจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนตำรวจร่มฮะจำนวน400นายเห็นบอกว่ามีการตั้งขบวนส่งร่างของทั้ง3ตำรวจกล้าที่เสียชีวิตในการปฏิบัติการในครั้งนี้ หลังจากนั้นเห็นบอกว่าบรรยากาศตั้งขบวนแล้วครอบครัวเองก็มีการเคลื่อนย้ายร่างของทั้ง3ร่างไปประกอบพิธีทางศาสนาเต็มยศ คุณผู้ชมฮะหนึ่งในนั้นคือทางด้านของพันตำรวจตรีประเทืองนะฮะคุณผู้ชมจะเคลื่อนย้ายไปที่วัดทองผาภูมิที่กาญจนบุรีวันนี้เรามีโอกาสพูดคุยกับน้องสาวฮะคุณผู้ชมบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยตลอดระยะเวลา4 ปีที่ผ่านมา พี่ทำงานในฐานะตำรวจไม่เคยคดโกงทำงานด้วยความจริงใจซื่อสัตย์สุจริตมาโดยตลอด ซึ่งที่ผ่านมาพี่ชายรู้ดีว่าอาชีพตำรวจแบบนี้มันเสี่ยงแต่เพื่อครอบครัว พี่ชายบอกจำใจแลกฮะเพราะเป้าหมายสูงสุดคืออยากให้ครอบครัว มีหน้ามีตาในสังคมกระทั่งเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาพี่ชายเพิ่งจะแต่งงานเพิ่งจะซื้อบ้านหลังใหญ่ที่กรุงเทพมีแพลนว่าจะพาพ่อกับแม่มาที่การด้วยจนสุดท้ายแล้วไม่คิดว่าจะมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้
เขาก็โทรหาแม่บอกว่า เออเดี๋ยวเย็นนี้เจอกันนะป้าอะไรอย่างเงี้ย ก็แบบเดี๋ยวเขามาหาแบบแม่ก็แบบเออเตรียมขนมแบบรอ รอให้พี่มาอะไรอย่างเงี้ย เป็นคนที่แบบ กตัญญูมากๆอ่ะ คือไม่เคยเห็นแบบ ผู้ชายคนไหนที่ดีเท่าพี่จ๊อบเลยอ่ะ แฟนพี่จอบเองก็ฝันไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ย
คุณผู้ชมคะภาพต่างๆที่วันนี้ครอบครัวให้เรามาสำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนในร้อยรุ่นที่ 68 นะคะพันตำรวจตรีประเทืองแล้วเคยปฏิบัติภารกิจใช้เฮลิคอปเตอร์เนี่ยบินของสตช.เนี่ยสำนักงานตำรวจแห่งชาติทำภารกิจหลายภารกิจมากคือบางทีจะต้องเคลื่อนย้ายผู้ป่วยเร่งด่วน
ครับ
ก็ต้องใช้ฮอของสตช.มีภาพนะคะตั้งแต่เนี่ยหลายปีละ 64 65 66ภารกิจต่างๆที่เคยทำมาวันนี้คุณป้าของพันตำรวจตรีประเทืองพูดเรื่องหนึ่งที่ผ่านมาหลานทำภารกิจบ่อยใช่ไหมขึ้นเฮลิคอปเตอร์เป็นนักบินแต่ก็ชอบมาบ่นให้ฟังเหมือนกันรู้ไหมเวลาจะขึ้นเครื่องสักทีหนึ่งตรงนั้นตรงนี้เสียเยอะเหมือนกันนะเกือบทุกครั้งเลยอ่ะหลานชอบมาบ่นค่ะบางทีหน้าต่างก็หลุดประตูปิดไม่ได้รอบบินบางทีก็เลยต้องเลื่อนไปคุณป้านารียังบอกฉันก็กังวลมาก่อนนะทำไมอ่ะเครื่องทำไมไม่ทำมาให้พร้อมบินได้เลยทำไมจะต้องให้นักบินมาขึ้นเครื่องแล้วรอให้ช่างซ่อมนี่หรือเปล่าเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุ
หลานจะขึ้นเครื่องหลานก็บอกต้องไปซ่อมตรงนี้ก่อนต้องไปซ่อมตรงนั้นก่อนมันใช่ไหมแบบเนี้ย เดี๋ยวหน้าต่างหลุด เดี๋ยวประตูปิดไม่ได้ หลานก็บอกเดี๋ยวก่อนนะป้าจ๊อบยังไม่ได้ไปเดี๋ยวจ๊อบซ่อมเครื่องก่อนจริงๆบ่อยเลยโทรมาบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้คือเมื่อวานเนี่ย จ๊อบจะเข้าไปหานะขายเป็นเศษเหล็กไปเถอะลูก นะเรือดำน้ำซื้อมาทำไม ซื้อมาทำอะไรลูก ขอให้หลานป้าเป็นคนสุดท้ายเนี่ยนะลูกนะ บอกไม่ถูกไม่อยากเชื่อไม่อยากเชื่อมันต้องมาดูกับตาว่าใจหลานป้าจริงไหมเนี่ย จะกลับ
นี่ฮะคุณผู้ชมขอแสดงความเสียใจของทั้ง3ท่านด้วย เรื่องของเครื่องบินอะไรต่างๆก็ให้เป็นหน้าที่ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติในการดูแลจัดสรรก็แล้วกัน
ค่ะ
ไม่มีใครอยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้